พ่อแม่ป่วยมะเร็ง หนุ่ม 18 วอนผู้ใจบุญพารักษาตาที่บอด หวังเพียงแค่หาเงินเลี้ยงดูผู้ให้กำเนิด ภายในห้องเช่าห้องที่ 2 บ้านสะลวงนอก หมู่ที่ 7 ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ สามพ่อแม่ลูกต้องใช้ชีวิตการตำยถากรรม ท่ามกลางความลำบากยากแค้น ตามที่ชะตาฟ้ากำหนด ให้ครอบครัวของสมชายลุงทรวัย 18 ปี ซึ่งตาทั้งสองข้างมองไม่เห็น เพราะอาการไข้ขึ้นสมองและดวงตาเมื่ออายุได้ 6 ขวบ หลังจากนั้นแค่ปีเดียวก็ทำให้ตาทั้งสองข้างไม่สามารถมองเห็นจนกระทั่งวันนี้ ต้องจำยอมขายบ้านพร้อมที่ดินผืนสุดท้ายที่บ้านห้วยส้มสุข ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม ให้กับเพื่อนบ้านในราคา 80,000 บาท เพื่อที่จะนำเงินมารักษานายดวงลุงทรอายุ 53 ปี ผู้เป็นพ่อและเป็นเสาหลักของครอบครัว ที่มาล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซ้ำนางอิงลุงทรอายุ 53 ปี ผู้เป็นแม่มาป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมและไทรอยด์ไปอีกคน
ครับ ผมสมชายนะครับ ผมเป็นคนพิการ ตาบอดถึงสองข้าง ผมทุกข์ยากลำบากฐานะยากจน ผมอยากมองเห็น ผมอยากรักษาตา ผมกับพ่อกับแม่ ทุกข์ยากลำบากฐานะยากจน อดมื้อกินมื้อ ได้ทานบ้างไม่ได้ทานบ้าง ตอนนี้ผมเครียด ผมไม่มีความสุขเลยครับ ที่ผมอยู่ในโลกมืดแบบนี้ผมทรมาน ผมเครียด ผมร้องไห้ ทุกคืนทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าพ่อกับแม่ของผม ก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคมะเร็งทั้งสองคนนะครับ ส่วนพ่อของผมเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ลำคอ ส่วนแม่ของผมเป็นโรคไทรอยด์แล้วก็เป็นโรคมะเร็งเต้านมแบบนี้ครับผมต้องไปรักษาตัว ผมก็ต้องไปรักษาตาแบบนี้ครับผมแล้วแต่หมอนัดไป ผมก็อยากมองเห็น อยากขอให้ผู้ใจบุญ ผู้มีเมตตาคุณหมอ คุณพยาบาล ผู้รับผู้ใหญ่ หน่วยงานทุกหน่วยงานขอเมตตาโปรดเมตตากรุณา มารับผมไปรักษาตา ผมอยากมองเห็น ตาผมบอดมาตั้งแต่อายุ6 ขวบ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่มีความสุขเลยครับ ที่ผมอยู่ในโลกมืดแบบนี้ ตอนนี้ก็ผมก็อยากมองเห็น ผมอยากรักษา ถึงว่าผมไม่ได้มองเห็นแบบคนปกติ ก็ขอให้ผมมองเห็นลางๆ พอช่วยเหลือชีวิตของผมได้ ผมก็ดีใจแล้วครับผม พอเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เพราะว่าผมเกิดมา ผมก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ตั้งแต่ ผมบวชมาตั้งแต่อายุ6 ขวบแบบนี้ครับผม ทุกวันนี้ว่าผมก็เครียดมากๆ ลำบาก ผมไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ช่วยเหลือชีวิตตัวเองก็ไม่ได้ ช่วยเหลือพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ เพราะว่าพ่อกับแม่ของผมก็เฒ่าแก่แล้ว ผมก็ไม่รู้ก็พ่อกับแม่ของผมจะอยู่กับผมอีกนานเท่าใด ผมก็เครียด ผมก็ลำบากทุกวันนี้ครับผม ขอบคุณครับ
ทั้งสามยังคงต้องดำเนินชีวิตต่อไป แม้ว่าวันนี้โชคชะตายังไม่เข้าข้างพวกเขาก็ตาม แต่ครอบครัวนี้ก็ไม่ย่อท้อกับสิ่งที่เป็นอยู่ ผู้เป็นพ่อและแม่ก็มีรายได้เล็กๆน้อยๆจากการรับจ้างทั่วไป หากว่าวันไหนทั้งสองมีเรี่ยวแรงที่จะออกไปรับจ้าง เพื่อที่จะหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย ซื้อหาอาหารมาประทังชีวิต อดมื้อกินมื้อ ตามกำลังที่จะทำไหว รวมทั้งห้องเช่าที่ต้องจ่ายเขาเป็นรายเดือน 12 ปีของการที่อยู่ในโรคมืดของสมชายลุงทรที่เพียงได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใจบุญ มีเมตตาพาไปรักษาดวงตา เพียงขอแค่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่แค่รางๆก็ยังดี ได้จะได้หาเงินเพื่อมาเลี้ยงดูพ่อแม่และรักษาโรคที่เป็นอยู่ เพราะสงสารพ่อและแม่ที่ตนเองนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลย ธนวัฒน์จรณชัยวัฒน์ถ่ายภาพ เสกสรรอินทชัย Cm sky news รายงาน